ก็ดูเหมือนว่าการช่วยประสานเตียงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะฮะ เมื่อผู้ช่วยโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะฮะประมาณว่าเจ้าหน้าที่ call center แต่ละศูนย์ช่วงนี้ทำงานหนักมากเพื่อเร่งประสานงานให้ผู้ป่วยฉุกเฉิน ขอวิงวอนไปยังนักแสดง คนดังบางท่าน อย่าโทรไปกดดันต่อว่าเจ้าหน้าที่เลย เพื่อให้ไปรับเคสทุกเคสของท่าน ขอขอบคุณแต่ไม่ใช่โทรไปจี้ โทรไปแดกดัน ให้ทำตามที่ท่านต้องการนะครับ ขอนะครับบอกแบบนี้นะฮะ
คือทางด้านของนักแสดงสาวจูน นาตาชานะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เจ้าตัวก็เผยว่าตัวเองเนี่ยเข้ามาช่วยมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบ เคสนะครับก็เจอเคสที่ต้องเสียชีวิต หนึ่ง เคสจากการรอ เลยทำให้รู้สึกเสียใจ ส่วนที่ถูกมองว่าเข้าไปกดดันกดดันเจ้าหน้าที่ตามที่ออกมาโพสต์ ส่วนตัวก็แค่อยากจะช่วยผู้ป่วยเท่านั้นครับ
เคสเนี่ยที่เสียชีวิตจากการรอเตียงรอรถพยาบาลมาเยอะมากเลยค่ะจูนก็ไม่อยากให้ตรงนี้ค่ะเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นอีกค่ะก็เลยอาสาเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ทำอะไรได้มากเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ทำค่ะในฐานะที่จูนเป็นดาราคนหนึ่งที่อาสามาช่วยผู้ป่วยโควิดนะคะจูนไม่เคยมีความคิดที่จะกดดันไม่มีความคิดที่จะ กดดันเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย แบบที่เป็นข่าวแบบที่ออกมาโพสต์นะคะจูนมีเพียงเจตนาที่จะช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายเท่านั้นค่ะ
อือฮึ อือฮึ
นั่นคือเป้าหมายเดียวของจูนอีกฝั่งหนึ่งมองว่ากดดันแต่อีกฝั่งหนึ่งคือชีวิตคนนะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่อยากจะให้คนมองว่าดาราเนี่ยใช้อภิสิทธิ์นะคะแต่ต้องคนไทยเราทุกคนต้องยอมรับความจริงว่าดาราเสียงจะดังกว่าคนธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นจูนก็อยากเข้ามาอยากเอาตรงนี้เข้ามาช่วยอะค่ะเพราะว่าคนที่จูนช่วยเนี่ยไม่ใช่ญาติไม่ใช่ใครก็แล้วแต่ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
วี ไอ พี สำหรับจูนแต่เป็นประชาชนประชาชนทั่วไปเลยค่ะที่ติดต่อเข้ามาจูนช่วยทุกคนจูนไม่แบ่งแยกว่าคนไหนเป็นคนไข้ของเราหรือคนไหนเป็นคนไข้ของเจ้าหน้าที่จูนไม่แบ่งแยกค่ะเคสของจูนไม่มีขอลัดคิวเลยค่ะจูนไม่เคยขอลัดคิวจากเจ้าหน้าที่เลยสำหรับจูนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่อาสาเป็นเป็นหน้าที่ของทุกคนที่อยากช่วยจริงๆแล้วอะดารานักแสดงหรือดาราไม่จำเป็นต้องเข้ามาช่วยตรงนี้ก็ได้แต่เราอยากช่วยค่ะเราอยากช่วยชีวิตคน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องจูน ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ